สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องย่องเบาเหลาบอลครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะ เจอเจอกันทุกวันเหมือนเดิมพร้อมบอลทีเด็ดทำเงินทุกลีกทุกทัวร์นาเมนต์นะ และวันนี้เหมือนเดิมเช่นเดิมจัดกันมาที่ สาม คู่นะ คู่แรกเป็นบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะ โบลิเวียเจอกับอุรุกวัยคู่นี้เตะในเวลาตีสามคู่ที่ สอง เป็นบอลลีกทูอังกฤษนะ พอร์ตเวลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบโร่คู่นี้เตะในเวลาตีสองครึ่งนะ และคู่สุดท้ายคาร์ไลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิลตันคีนดอนนะ คู่นี้เตะในเวลาตีสองสี่สิบห้าก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันทั้ง สาม คู่นะ ย่องเบาเหลาบอลเป็นช่องใหม่อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เลยนะ ทางเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะ เพื่อแฟนรายการทุกท่านเลยอ่ะไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยเป็นโบลิเวียเจอกับอุรุกวัยนะ โดยทั้งสองชาติเจอกันทั้งหมด แปด แมตช์นะ และเป็นโบลิเวียชนะ สอง อุรุกวัยชนะ หก ไปเริ่มที่ทีมชาติโบลิเวียกันก่อนนะ พวกเขาอยู่ที่ เจ็ด ของตารางนะ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสาม ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ แปด นะ ประตูที่ทำได้ สิบสี่ เสีย สามสิบ ประตูนะ เก็บไปได้ สิบสาม แต้มนะ โดย เฮดเวท ห้า นัดหลังสุดของทางโบลิเวียนะ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกมนะ โดยเกมทีมชาติล่าสุดแพ้ให้กับทางเปรูที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะ โดยรายชื่อผู้เล่นของทางโบลิเวียนะ เราไปไล่เรียงกันหน่อย คนแรกเป็นหลุยบาเนกัสนะ แล้วก็จะมีทางลูอิสคาคิม เฟเรนมอเรนเลสนะครับผมกองกลางจะมีโบริสเซเลมเดส กาเบรียลวิมลามิมนะ ร็อบสันมาเทอุสนะ เฮกเตอร์ยูคาน โดยกองหน้านะจะมีคาเมโลนะ อันเช่นะ โมโซซิล อาปานิกัวเออร์ลาโนนะ วิกเตอร์กีริล่า ไปต่อกันที่ทีมชาติอุรุกวัยนะ พวกเขาอยู่ที่ สี่ ของตารางลีกนะ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสาม ครับ ชนะ ห้า เสมอ ห้า และแพ้ สาม เกมนะ ประตูที่ทำได้ สิบเจ็ด เสียไป สิบ ประตูนะ เก็บไปทั้งหมด ยี่สิบ แต้มนะ เรามาดูสถิติ เฮดเวท ห้าหลังสุดของทางอุรุกวัยกันหน่อยนะ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง นะ โดยเกมลีกล่าสุดแพ้ให้กับอาร์เจนตินาไปที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง นะ โดยระบบแผนการเล่นของอุรุกวัยนะ จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะ โดยประตูใช้เป็นเซอร์คิโอ โรเซต โดย สี่ แนวหลังนะมีโรเนล อโรโจ กิมมิเนสโรเซ นาฮิทันเนนเดส และมัตติอุส โอลี สามตรงกลางนะ มีโรริโกเบนทานกู วาเวเด และดิโอจิอัน อารัสคาเอนทา โดย สาม แนวรุกนะใช้เป็น ดาวินนูนเยส เพริที และแมตต์มิเล่ตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางไกวกันหน่อยนะ จะเป็นทางดาวินนูนเยสครับ เจ้าตัวทำไป ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์นะ โดยสรุปผลบอลคู่นี้นะ ย่องเบาเหลาบอลสรุปไปที่นะ โบลิเวีย แพ้ให้กับทางอุรุกวัยไปที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะ ไปต่อกันที่คู่ที่ สอง เป็นบอลอังกฤษนะลีกทูนะ พอร์ตเวลเจอกับแบโร่นะ โดยคู่นี้เคยเจอกันทั้งหมด หก แมตช์ครับ และเป็นพอร์ตเวลชนะ สาม แบโร่ชนะ หนึ่ง และเสมอกันที่ หนึ่ง แมตช์นะ ไปเริ่มที่ทีมเหย้าเจ้าบ้านอย่างพอร์ตเวลนะ พวกเขาอยู่ที่ สี่ ของตารางลีกนะ ลงทำการแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบสาม และแพ้ เจ็ด นะ ประตูที่ทำได้ สี่สิบแปด เสียไป สามสิบเจ็ด ประตูทำไปทั้งหมด หกสิบสี่ แต้มในเกมลีกนะ โดยพอร์ตเวลนะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะ โดยเกมลีกล่าสุดนะ ชนะให้กับมอร์แคม เอฟ ซี ไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ โดยระบบแผนการเล่นของทางพอร์ตเวลนะ จะมาในรูปแบบ สาม สี่ สาม โดยประตูใช้เป็นเบนนามอส โดยเซนเตอร์แบ็กนะ ใช้เป็นเจสเดรบา ทอมแซง และคอนเนอร์ ฮอล โดย สี่ ตรงกลางนะ ใช้เป็นทางมิเชล คลาร์ก ไรอัน โดสเดล รีดวอเตอร์ และคายจอน โดย สาม แนวรุกนะ ใช้เป็นทาง ลอเรนซ์ โรแนนคอน และเจเดน สต็อกเกอร์ โดยไปต่อที่ทีมเยือนนะ อย่างแบโร่พวกเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตารางลีกนะ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด แมตช์นะ โดยชนะ สิบสอง เสมอ เก้า และแพ้ สิบหก นะ ประตูที่ทำได้ สี่สิบสอง เสียไป สี่สิบห้า ประตูนะ เก็บไปทั้งหมด สี่สิบห้า แต้มในเกมลีกนะ โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางแบโร่นะ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกมนะ โดยเกมลีกล่าสุดเสมอกับทาง เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันไปที่ สอง ประตูต่อ สอง นะ โดยระบบแผนการเล่นของพวกเขาจะมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะ โดยประตูใช้เป็นพอนฟาร์แมน โดย สาม กองหลังนะใช้เป็นคายคาเมรอนครับ นีออนคานาวา และแซมโฟลีโดย สี่ ตรงกลางนะใช้เป็นเอเลียสนิวนะ ร็อบบี้กอช คีนสเปล และเบนแจ็กสันนะ โดย สาม แนวรุกนะใช้เป็นไทเลอร์สมิธ เอ็กซ์แอรอนนะ และเบนไวฟิลโดยตัวผู้เล่นที่อยากจะพูดถึงของทางแบโร่นะ ก็คือเคียนสเปนนะ เขาทำไปที่ ห้า ประตูนะ โดยสรุปผลบอลคู่นี้นะ ย่องเบาเหลาบอลสรุปไปที่นะ พอร์ตเวลนะ ชนะทางแบโร่ ไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะ ไปต่อกันที่คู่ที่ถามคู่สุดท้ายนะ ไปวิเคราะห์กันเลยคาร์ไลล์ยูไนเต็ดนะ เจอมิลตันคีนดอนนะ โดยทั้งคู่เคยเจอเจอกันทั้งหมด สิบห้า แมตช์นะ และเป็นคาร์ไลล์ชนะ เจ็ด มิลตันคีนนะ ชนะ เจ็ด และเสมอกันที่ หนึ่ง แมตช์นะ ไปเริ่มที่ทีมเหย้าอย่างคาร์ไลล์พวกเขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ของตารางลีกนะ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า และแพ้ ยี่สิบเอ็ด นะ โดยทำประตูได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด เสียไป ห้าสิบสี่ ประตูนะ เก็บไปทั้งหมด สามสิบ แต้มในเกมลีกนะ โดยสถิติ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทางคาร์ไลล์ยูไนเต็ดนะ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยเกมลีกล่าสุดนะ ชนะทางบอมเล่นะไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ และระบบแผนการเล่นของพวกเขาจะมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยประตูจะใช้เป็นกาเบรียลบรีช โดย สอง เซนเตอร์แบ็กนะใช้เป็นซามูเอล ลาเวส จับคู่กับโทมัสไทเรียล โดยแบ็กซ้ายแบ็กขวานะใช้เป็นเอชี่เดวิสจับคู่กับคาเมรอน โดย สอง มิดฟิลด์ตัวรับนะใช้เป็นทางจอชเวอาร์จับคู่กับฮามิลตัน คอลลี่ สามแนวรุกนะใช้เป็นคาดีม ฮาริม สตีเฟน คริสโตเฟอร์ และจอร์แดน โจนส์ โดยหน้าเป้านะใช้เป็นแดนิส แมทธิว ไปต่อกันที่ทีมเยือนอย่างมิลตันคีนดอนนะ พวกเขาอยู่ที่ สิบแปด ของตารางลีกนะ ลงทำการแข่งขันไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด แมตช์นะ ชนะ สิบสาม เสมอ หก และแพ้ สิบแปด นะ โดยประตูที่ทำได้ สี่สิบเจ็ด เสียไป ห้าสิบสาม ประตูนะ เก็บไปทั้งหมด สี่สิบห้า แต้มในเกมลีกนะ โดยสถิติ Head to Head ห้านัดล่าสุดของทางมิลตันคีนดอนนะ พวกเขาชนะ สอง และแพ้ สาม เกมนะ โดยเกมลีกล่าสุดนะ ชนะทางเซลแนมทาวไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ โดยระบบแผนการเล่นของพวกเขานะจะมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง โดยประตูจะใช้เป็นทางคอนอนทรูแมนนะ สาม เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นลุคแมน ลอเรนแม็กไกว ลุคออฟฟอร์ด โดย ห้า ตรงกลางนะ มีทางโจเซฟ ทอมลิน โจไวท์ คอนนอร์ อีแวน แดน คอสลีย์ และอเล็กซ์ กิลบี โดย สอง คู่หน้านะใช้เป็นทางดานิโล ออซี่ จับคู่กับทางคาลัม เฮนรี่ เตะที่อยากจะพูดถึงของทางมิลตันคีนหน่อยนะ ก็คืออเล็กซ์ กิลบีนะ เจ้าตัวทำไปถึง สิบ ประตูนะ ไปสรุปผลบอลคู่นี้กันหน่อยนะ ย่องเบาเหลาบอลนะ สรุปไปที่คาร์ไลล์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับทางมิลตันวอลไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะ ไปสรุปผลบอลกันทั้ง สาม คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลเราวิเคราะห์กันไปหน่อยนะ คู่แรกเป็นบอลทีมชาติโซนอเมริกาใต้รอบคัดเลือกนะ โบลิเวียแพ้ให้กับทางอูรุกวัยไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะ คู่ที่ สอง เป็นบอลลีกทูอังกฤษนะ อีก สอง คู่นะ พอร์ตเวลชนะทางแบโร่ที่ สี่ ประตูต่อศูนย์และคู่ที่ สาม นะ คารายูเต็ดแพ้ให้กับทางมิลตันคีนดอนไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับทั้ง สาม คู่ที่ย่องเบาเหลาบอลเลือกมาวิเคราะห์ ถูกใจผู้ชมผู้ฟังทุกคนไหมครับ ถ้าถูกใจยังไงนะ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดติดตาม หรือมีอะไรอยากให้เราคอมเมนต์นะ ติชมนะพิมพ์มาบอกมาพูดมาคุยกันได้เลยนะ ทางเราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะ ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อแฟนๆรายการทุกท่านครับอ่ะและมีข่าวจะมาบอกนะ ในเดือนหน้านะย่องเบาเหลาบอลเรานะ มีกิจกรรมแจกเสื้อครับ จะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไงนะ โปรดติดตามกันนะ ในเดือนหน้านะ แล้ววันนี้ย่องเบาเหลาบอลนะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปนะ สวัสดีครับ